ร้านจิ๊บจ๊อย โอเคไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับสู่ในเกม 7 บาปอีกเช่นเคยนะผมหลังจากที่ผม stream แล้วก็ทำคลิปมาเป็นจำนวนมากนะฮะก็มีหลากหลายคนพูดถึงฮาวเซอร์ค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับแน่นอนครับวันนี้เราเอาฮาวเซอร์มาเล่น PVP ขั้นสูงกันนะแต่ว่า <laughs> เป็นฮาวเซอร์ฟ้านั่นเองนะครับที่ที่ผมจัดมาเองเนี่ยผมได้ทดลองค่อนข้างหลากหลายแล้วนะผมคิดว่าน่าจะลงตัวด้วยทีมแบบนี้นะครับตอนแรกเองเนี่ยผมลองเอากิลทันเดอร์เขียวมาดูนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลให้กับทั้งทีมเนาะแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันรู้สึกยังแข็งไม่พอสำหรับตัวทามิเอลนะครับในยุคนี้ด้วยนะเพราะว่ากฎปัจจุบันนะครับถึงแม้มันจะเอื้อสำหรับตัว SR ก็ตามเนี่ยแต่ว่าแพ้สีแป๊บเดียวนะครับตายง่ายมากเลย <laughs> ตัวของกฎในอาทิตย์นี้นะครับก็คือตัว SR เนี่ยจะมี stat basic เพิ่มขึ้น 50%นะตัว R เพิ่มขึ้น 70 แต่ทีนี้เนี่ยถ้าตัวไหนที่เราชนะสีเราจะตีแรงขึ้นอีก 30 นะครับแต่ถ้าเราแพ้ปุ๊บเนี่ยจะตีเบาลง 40 เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเจออย่างเช่นเมลินโลลินะครับตัว unit สีฟ้าอย่างพวกเราเนี่ยตายแน่นอนง่ายๆเลยนะคือเป้าหมายของผมเนี่ยก็คืออยากจะเจอซาริเอลมากๆเลยนะผมกดมาเยอะมากเลยนะผมยังไม่เจอซาริเอลสักทีเลยอ่ะมาดูตัว skill ของตัวเฮาเซอร์นิดนึงแล้วกันนะครับ skill 2อันหรือ ulti ช่างมันแล้วกันนะครับหลักๆที่เราเอามาเลยเนี่ยดูที่ passive ของเขานะครับ passive ของเขาเลยเนี่ยก็คือทำการลดนะครับโอกาส cri ของฝั่งตรงข้ามนะตามจำนวนค่าต้าน cri ของตัวละครตัวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับใช้เป็นเลือดกับ cri resistance นะครับหรือว่าต้าน cri นั่นเองเพื่อทำให้ตัวของเขาเนี่ยถึกขึ้นแล้วก็สามารถใช้ passive ได้ดีขึ้นเนาะเท่าที่ลองมาก็ไม่มีใครติด cri นะครับ <laughs> มาดูกันว่าเราจะเจอทีมอะไรอะนะ มากับตาแรกนะครับเจอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับใน rank Challenger เนี่ยเราอาจจะเจอ bot บ่อยเนาะซึ่งผมพยายามตัดทิ้งไปเยอะมากแล้วนะครับมาดูกันครับว่าเขาจะเริ่มยังไงนะเขาน่าจะเริ่มเป็นโกเทอร์อัพขั้นเลยหรือเปล่าถ้าอัพขั้นมาแล้วค่อย Pumpkin Bomb เองเนี่ยเราจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่าเรากินอาหารหลบมานะ Invasion Arrow ขึ้นมาเป็นขั้น2นะครับแล้วก็ stun ก่อนเลยนะไปที่ทามิเอลนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถเก็บ ulti ได้ใน turn หน้าเรียบร้อยแล้วนะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราเก็บไป1ทีกดตั้งโล่นะครับแล้วก็ลดเกรด ulti ของโกเทอร์ซะหน่อยแล้วกันนะคือจริงๆเนี่ย ไปลดตอนที่เขาตั้ง ulti ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเขายังไม่ได้ใช้เกาะลิสนางฟ้านะครับซึ่งเกาะลิสนางฟ้าเองเนี่ยเขาเป็นขั้น2อะเนาะการที่เราจะไปตีอีกที turn หน้ามันอาจจะลำบากไปนิดนึงนะครับเราก็ <laughs> ลดเกรด ulti แบบ pre ลดเกรด ulti อะนะอ่ะเห็นไหมลดเกรด ulti ทางนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ work นะครับ เขา Pumpkin Bomb ใส่มา แล้วก็ว่าเลยว่าผัดไทยนะครับไปที่ฮาวเซอร์แต่ไม่ cri นะครับบอกเลยว่า cri ยากมากๆ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ยังไม่ต้องรีบเนาะเพราะว่าตัวของเราเองเนี่ยมีการสถานะนะครับเราสามารถทำอย่างนี้เลยก็ได้นะ แล้วก็ตีไปที่อลิสนะครับ พอเราตั้ง taunt ปุ๊บ Pumpkin Bomb เราก็ลบทิ้งไปได้เลยนะตีเข้าไปที่ 31,000 นะครับมี ulti อีก1ตัว เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยใช้ ulti แล้วกันเนาะเพราะว่า damage เราจะยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมนี้หลักๆเลยคือยืน <laughs> ยืนให้เขาตีเล่นน่ะ หวดมานะ full counter คือไป 46,000 เอทอซ่าผมใช้เป็นเซตโจมตีป้องกันนะครับ เพราะนั้นก็มันจะสวนแรงหน่อยแต่เลือดจะไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะเนี่ยสวน 80,000 คุณพระ โอ้โห แรงจัดๆเราเก็บอย่างนี้ไปนะครับ แล้วก็จริงๆเราลดเลือดใครดีนะ เราเป็นสีเขียวเราใส่พวกนี้แรงอยู่แล้วอ่ะเราลดเลือดโกเทอร์นะครับ แล้วก็ค่อยตั้ง Blackout ไปเนาะ ใส่ debuff เข้าไปนะครับ ลดเลือดเข้าไป แล้วก็ใส่ Blackout เตรียมรอนะครับ ใน turn หน้าเนี่ยเราสามารถกด ulti แล้วก็ตั้งท่ารอได้อยู่เนาะถูกไหมได้แหละ เราใช้เอโทรซ่ารับ damage อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า อย่างหนึ่งเลยคือ ผมไม่คิดว่าเราจะสามารถกัน ulti ของ โกเทอร์ได้นะครับโอเค เกิดเป็นหนึ่งแล้วเฮ้ยผมว่าเรายัด damage ไม่ได้มีแต่ตั้งท่า <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราทำการลด defense rate แต่ฝั่งตรงข้าม 20% นะครับ แล้วก็ใส่ ulti ลงไป พร้อมกับตั้งท่าดีไหมนะผมคิดว่าทำอย่างนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมติเราตั้ง ของเอโทลซ่าไปนะครับเราอาจจะโดน ulti ตายได้อยู่ดีเนาะ ulti ยัดปั๊มหมดทีม <laughs> yes ถึงแม้ว่าเราจะชนะ bot มันก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง <laughs> ในการใช้ตัว SR มาตีเนี่ยโอเคคือต้องบอกเลยว่าอาทิตย์นี้นะครับผมเล่น top 100เนาะแล้วก็คงจะต้องเก็บแต้มไปเพื่อเอาตัวละครในรางวัลตอนจบ season นะครับเพราะนั้นเนี่ยเกมมันตึงมากอะเล่นอย่างนี้มันสบายใจกว่านะครับโอเคเขามี ulti ลอสเวนเนาะแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะสามารถทำอะไรเราได้มากกว่านี้นะครับ อ่ะ เราตั้ง โล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้ง full counter ulti ของเขาไม่ควรจะแรงนะเพราะว่าเขาโดนทั้งบัญญัติของเราแล้วก็ ไม่น่าติดคีไหม มีโล่อีกไม่ควรตายนะครับ full counter มาปึ้งโอ้ตายไปหนึ่งตัวไม่ <laughs> ที่ตายไม่ใช่เหตุผลอะไรเลยเพราะว่าเอทลอซ่าแม่งสีเขียวไอ้บ้าเอ้ยโอเคงั้นเราก็ทำเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันนะครับใน turn นี้เราลดเข้าไปแล้วก็เก็บ skill ไปก่อนเนาะเพราะว่าเรากด ulti ไปใน turn นี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ ลดเลือดเข้าไปเนาะแล้วเดี๋ยว turn หน้าเนี่ยเราลด defense เขาต่อแล้วก็ยัด ulti ผมคิดว่าเราฆ่าได้เลยนะโอ้โหแล้ว ปาดมานะครับไม่มี cri ผมบอกแล้วไม่มี cri แล้วเราเป็นสีฟ้า สีฟ้าเวลาหิวนะครับหิวทำไง กำหมัดแน่นนะครับแล้วก็ต่อยเชฟไปเลยปึ๊ก <laughs> จัดไป ulti หมัดวายุ ซื้อตุ้ม 180,000 สีที่แพ้กับ SR ที่ buff ยังไงล่ะมากับตาที่2นะไม่รู้จะเป็นตาสุดท้ายหรือเปล่านะฮะตาหนึ่งมันนานมากเลยนะโอเคนะครับเจอเป็นทีมอลิสนางฟ้ากับ The One นะครับเป็นทีมที่แปลกมากที่เจอใน PVP นะ โอเคไปดูกันครับว่าเขาจะเริ่มจากอะไรนะครับใช้โกเทอร์ก่อนเลยแล้วก็มีอลิสนางฟ้านะครับท่าทางจะสามารถ stun ได้ด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้นะโอเคมังกี้บอลมาเป็นใบแรกนะครับ up ขั้นไปที่ X c a n o โอเคทีนี้เราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องทำอะไรมากขนาดนั้นนะโอเคเราตีไปที่เอ็กซ์คานอร์ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตั้งโล่พร้อมกับเกต ulti ของฮาวเซอร์นั่นเอง ตีเข้าไปก่อน 54,000 นะครับ แล้วก็ตั้ง Arc Shield ขึ้นมา เดี๋ยว turn ต่อไปเราจะตั้ง full counter สวนไปนะครับเพราะว่า turn ต่อไปเนี่ยเอสคานอร์จะอยู่ตอนเที่ยงวันพอดีนะถ้าพูดตามตรงเลยคือ <laughs> มันจะดิบเถื่อนมากเลยนะครับสำหรับเอ็กซ์คานอร์ใน turn 3เขาเก็บ ulti ของอลิสนางฟ้านะครับแล้ว โอเค เปิดเกราะขั้น2มาเนาะ แล้วก็ stun
諦めるのはまだ早いです。
ทำไม <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเขา stun ก็ stun นะเรามาทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ยจริงๆผมว่า ไม่ต้องหรอกทำอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ย ได้แหละได้แหละ เราต้องตีไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เฮ้ยไม่เอาเพราะผมเรื่องมากจังวะอ่ะแล้วก็ ลดเลือดเขานิดนึงเนาะ เพราะไงผมก็คงต้องเคลียร์การ์ดทิ้งอยู่ดีนะครับตั้ง full counter ไปแล้วก็ลดเลือด ไปที่เอสคานอร์แล้วกิโยตินใส่ไปก่อนนะครับเลือดลดได้นิดนึงแต่ก็สุดท้ายเขาก็กด ulti ของ ชื่ออะไรนะ อันนี้นางฟ้าอยู่ดีนะครับถ้าเราเก็บ ulti ทันโกเทอร์ก็บ้าแล้วได้แหละผมว่าได้อยู่ ulti ลิ้นนางฟ้าเขาก็น่าจะกันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าไม่มีโล่ลิ้นนางฟ้าก็จะสบายเราเหมือนกันนะเนาะ full counter สวนไปนะครับ 31,000 โอเค นี่เราก็เก็บ แล้วก็ลดเกต ulti ไป โอเคตั้ง Arc Shield มานะครับแล้วก็ Arc Beam ใส่ต่อสะท้อนกลับมานิดนึงไม่เป็นไรครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าเอสคานอร์เขายังไม่เลือกที่จะตีเราเลยนะมีโอกาสที่การ์ดเขาจะเป็นการ์ดขั้น3หรือการ์ดขั้น2เยอะมากๆเลยนะครับตัวละครเราน่าจะตายอย่างน้อย1ตัวเนาะถูกไหมว่าแล้วว่าผัดไทยนะครับตีไปที่ โอเค ก็ถือว่าเลือกได้ถูกตัวนะครับ ulti เข้ามาแล้วแต่ผมก็ไม่สนเหมือนกันนะ <laughs> เราเก็บ ulti ต่อได้อยู่เหมือนกันนะครับ เราก็ใส่ Blackout ไปก่อนใน turn นี้ เอ้ยแต่จริงๆชิบหายแล้วถ้าเขาโอเคผมกำลังบอกเลยว่าเมื่อกี้ผมใส่ผิด turn ป่ะวะ <laughs> คือจริงๆถ้าเราเจอใครนะครับกดเอสทาร์ซ่า ulti มาใน turn ที่เรามีเกาะลิ้นนางฟ้าตีทิ้งไปเลยนะ <laughs> ชนะเฉยอ่ะแถมหน่อยแถมหน่อยเจอเป็นโอ้โห <laughs> Dutch Assault Mode นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าไม่ใช่ bot ก็ต้องกินอาหารหลบหลีกแน่นอนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราลองหน่อยไหม <laughs> ลองกระแทกหน้าสักทีนึงแล้วกันนะ แล้วก็ตั้งเป็น full counter ทิ้งไว้ดีไหมผมว่า full counter อาจจะยังไม่ได้จำเป็นนะครับเราตั้งโล่แล้วกันอ่ะแต่ผมมั่นใจว่า โอเค ไม่มีอาหารนะครับเป็น bot ไม่เป็นไรนะให้ผมต่อสู้ให้ชนะได้ด้วยทีมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น achievement อย่างหนึ่งในการเล่นเกมแล้วนะครับเริ่มตาแรกมาเรามี debuff บนหัวอยู่ทั้งหมดถึง2ตัวละครของเราด้วยกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราตั้ง stun ของตัว ชื่ออะไรนะ เอทอรัซ่าต่อนะครับเราก็จะไม่มี buff ติดหัวแล้วนะก็จะสบายขึ้นนะครับโอ้โหตี 33,000 เลยนะครับแต่บอกเลยเลือดเด้งเต็มแน่นอนว่า defense เราค่อนข้างสูงนะถูกไหม 25,000 อย่างเยอะเลยนะเกเราตั้ง con ไป1รอบนะครับเก็บ ulti ของฮาวเซอร์ต่อแล้วกันเนาะแล้วก็ ผมคิดว่าเก็บ ulti ฮาวเซอร์แล้วกันเพราะว่า การ์ดของทาเมลยังไม่ค่อยขึ้นมือนะครับโอเคขึ้นมืออย่างนี้มาค่อยดูดีหน่อยนะใช้การ์ดอะไรกันเอ่ยถ้าจะตีแรงก็คงโดนแค่ตัวของ ฮาวเซอร์นะครับแต่ทีนี้เนี่ย ฮาอุ้ยโอ้โหสวน 80,000 ยังตีอีกเหรอ 57,000 แล้วสวนเป็น 47,000 โอ้โหยังแรง เรายังตีไม่หยุดเลยเนี่ย bot ตัวนี้สวนกระจุยกระจายเลยนะเอทอรัซ่าของผมใส่เป็นเซตโจมตีนะครับ เขามี ulti ใน turn นี้เนาะแต่เราก็ไม่ได้ต้องรีบหรือเปล่านะ ถูกไหมเราก็ทำอย่างนี้แทนนะครับ <laughs> ลดกิน ulti แล้วเก็บ ulti อีก turn หนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าตัวของเขาอ่ะมันไม่มีตัวไหนที่จะลดเกณฑ์ ulti เราได้ถูกไหมยกเว้นว่าเขาจะแช่แข็งนะครับแต่ว่าตัวเรามันก็มีการ debuff อะเนาะน่าจะสบายอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ build ulti ของฮาวเซอร์ใน turn ต่อไปเนาะเพราะว่า damage จะไม่พอสำหรับฆ่าเมลัสคิวล่านะครับ ตีเดี่ยวมาสู้ที่ทาเมลต่อ 40,000 นะ แล้วปาดบูขั้น3นะครับ ไม่มี cri ติดมาเลยโธ่ เลือดเด้งขึ้นมานะเราเก็บ ulti ฮาวเซอร์เนาะ ทึบใช้ ulti ของเอทอลซ่านะครับแล้วก็จะตั้ง full counter มันก็ดูเปลืองไปเนาะอ่ะเป็นอย่างนี้ไป คือถ้าให้ผมกด skill ฮาวเซอร์ใส่อ่ะเดี๋ยว damage จะไม่พอนะครับเพราะตัวมัน damage มันน้อยอยู่แล้วแล้วถ้าไปโดนบัญญัติของเอทอลซ่าต่อเนี่ยมันจะ ulti ไม่เข้าใครเลยนะครับ เอ้าแล้วมีกดสวนมา แบ็คเอาสวนไปโอ้โหแรงจัด ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับไม่ได้ก็ ลดกิน ulti แล้วกันนะ <laughs> ถือว่าแก้มือกันไปใส่ ulti ไปนะครับ เสยผมแล้วหมัดวายุ ซึม 180,000แรงจัด ulti ต่อสำหรับทาเวลนะครับ ซึมโอ้ยังเหลือไปดูทัสอยู่เลยยังดีนะว่าลดกิจ ulti ทิ้งไว้ <laughs> แต่เขายังดูดเลือดได้อยู่นะครับอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวนะเพราะว่าบนหัวเรานี่ debuff ทั้งหมดถึง3อันด้วยกันนะครับเยอะเอาเรื่องเอาการอยู่เหมือนกันนะ แรงเหลือเกินและเธอหน้าเราไม่มี อะไรเลยนะครับที่จะสามารถต่อต้านเขาได้นะอันนี้จะเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะเพราะนั้นเนี่ยเราลบ debuff ออกก่อนแล้วกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรที่ทำได้ดีกว่านี้นะนอกจากว่าลบ debuff ออกจาก2ตัวละครหลักที่เราสามารถจะพึ่งพาได้นะครับ อ่ะเราตั้งเข้าไปนะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นสีเขียวด้วยกันแล้วก็สีเขียวชนะสีฟ้าเองเนี่ยฮาวเซอร์เราอาจจะไม่รอดนะครับคือจะเรียกว่าอาจจะไม่หรอกมันไม่รอดแน่นอนแหละจังหวะเนี้ย ตีเดี่ยวมาก่อนที่ตัวของเอทรอซ่าเนี่ยสวนกลับไป แล้ว ulti มาโอ้ยแรงแน่นอนเลยลูกเอ้ย ผมคิดว่าตายสองแน่เลยอะ เฮ้ยวิ ทำเอวอึดโอ้โหยังอึดอยู่ <laughs> แล้วเลือดได้ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยเกินครึ่งหลอดนะครับโอ้ยังได้อยู่เอาแล้วเรามี ulti เพิ่มอีกแล้วเอาล่ะ <laughs> เราจะไม่แจกอะไรให้เขาแล้วนะครับ แล้วก็ลดเลือดเขาไปก่อนเนาะเพราะว่าเลือดมันลดได้ถึง2 turn นะครับลด turn นี้ไปไม่เป็นไรเพราะว่าการ์ดเองมันไม่มี damage นะครับเป็นการ์ด debuff เปล่าๆ ก็ไม่ได้ทำให้เขามี ข้อได้เปรียบหรอกมั้งถูกไหม block shield ไปนะครับลด HP relate stat เอ้ยลด HP ลงไปเนาะไม่มี relate นะครับอย่างน้อยเขาไม่มี buff passive บนหัวเขาแล้วเนาะถึงแม้จะมี buff จาก ulti ก็ตามแต่นะแล้วติดอดทนนะครับโอ้โหถึกจัด <laughs> ตีไปที่เอทลอซ่าต่อโอเค ผมคิดว่าเราน่าจะยังอึดอดทนได้อยู่นะครับ เราทำอย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ในเมื่อเราตั้ง stance ได้นะครับเราลด defense relate stat เขาไปดีไหมนะลดตาที่เราตีดีกว่าผมคิดว่ามันจะได้แม่นยำแม่นยำหน่อยนะครับ กด Arc Shield ขึ้นมา อ่ะฮะแล้ว turn หน้า ยังจะมี buff อยู่อีกเหรอ โอ้โห Blackout ใส่กลับไปนะครับ ต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้ผมว่าไม่ได้ turn นี้ก็ไม่รู้จะได้ turn ไหนแล้วนะลด defense relate stat เขาไปนะครับกด ulti แล้วก็สวนไปด้วยกิโยตินนะครับ สีเขียวด้วยกันน่าจะทำได้ดีนะ ตีไป2รอบนะครับลด defense relate stat ลงไป รอบที่2ปั๊มโอ้ยังเหลือชีวิตอีกเหรอโอเคไม่เป็นไรครับเรามีกิโยตินขั้น3โอ้โหชื่นใจก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เจอคนสักเท่าไหร่นะแต่ผมก็พยายามคัดสรรออกมาแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้ด้วยนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ